สวัสดีครับ อันนี้เป็นสูตรบนนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ถูกมาสิบเอ็ดงวดนะครับ เพราะงวดที่แล้วก็ถูกนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ งวดที่แล้วถูกนะครับ ก็เป็นสิบเอ็ดงวดนะครับ หลักก็คือว่าใช้หลักหน่วยหมุนครั้งที่สามบวกหลักสิบหมุนครั้งที่สองได้เท่าไหร่เพิ่มสองนะครับ สูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เริ่มวันที่หนึ่งเดือนสามนะครับ หลักสิบ ก็คือสอง หลักหน่วยหมุนครั้งที่สามก็คือห้าบวกกัน ก็ได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกเพิ่มสองตลอดนะครับเจ็ดแปดเก้า เจ็ดเก้างวดต่อมาออกเก้าหนึ่งแปดนะครับถูกเก้านะครับ งวดต่อมานะครับ เหมือนเดิมครับ หลักสิบหมุนครั้งที่สอง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สาม ได้แปดนะครับแปดเพิ่มสองก็เป็นศูนย์แปดศูนย์ออกเจ็ดสองศูนย์นะครับถูกศูนย์นะครับ เหมือนเดิมครับหลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับ ได้ได้สิบสี่นะครับ สี่เพิ่มสองกับหกสี่หกออกหกศูนย์เก้าถูกหกนะครับ เหมือนเดิมครับหลักสิบหมุนครั้งที่สองบวกหลักหลักหน่วยหมุนครั้งที่สามนะครับเจ็ด เจ็ดบวกสองตลอดนะครับได้เท่าไหร่แล้วบวกสองตลอดเจ็ดเก้างวดต่อมาออกสี่ห้าเก้า ถูกเก้านะครับ ต่อมาครับ ศูนย์บวกหนึ่งเพิ่มสองนะครับก็เป็นสามหนึ่งสามงวดต่อมาออกเจ็ดสามเจ็ดถูกสามนะครับ เหมือนเดิมครับหลักสิบหมุนครั้งที่สาม ที่สองบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สามนะครับ แปดบวก แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับสิบหกบวกสองได้เท่าไหร่บวกสองตลอดนะครับได้หกแปดงวดต่อมาออกแปด แปดหนึ่งแปดสองห้านะครับถูกแปดนะครับ เหมือนเดิมครับ หลักสิบหมุนครั้งที่สองบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สามครับเจ็ดกับหนึ่งแปดนะครับ แปดบวกบวกได้เท่าไหร่แล้วเพิ่มสองตลอดครับแปดบวกก็เป็นสองก็เป็นศูนย์แปดศูนย์ออกแปดหนึ่งหกถูกแปดนะครับ ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นหกสี่หก งวดต่อมาออกสี่หกศูนย์ อ่าถูกสองตัวเลยครับสี่หกนะครับสี่หกศูนย์ถูกสี่กับหก งวดต่อมาเหมือนเดิมครับ หลักสิบหมุนครั้งที่สองบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สามนะครับ บวกได้เท่าไหร่แล้วเพิ่มสองตลอดนะครับนี้ศูนย์สองเป็นเท่ากับสองเพิ่มอีกสองเป็นสี่สองสี่ อ่าต่อมาออกเจ็ดหกสี่ถูกสี่นะครับ งวดต่อมาครับห้าบวกห้าได้ศูนย์ บวกสองนะครับศูนย์สองงวดต่อมาออกหกสามสองถูกสองนะครับ เหมือนเดิมครับหลักสิบหมุนครั้งสองบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สามนะครับแปดบวกหนึ่งทับเก้า เก้าบวกสองเก้าสิบเอ็ด ผิดนะครับงวดนี้ผิดนะครับออกศูนย์ศูนย์สี่ครับผิดงวดแรกครับอันนี้งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปดูคลิป คลิปที่แล้วดูนะครับ ก็ถูกนะครับ หกบวกหกได้สิบสองนะครับ เพิ่มสองก็เป็นสองสี่ ผลออก หกแปดสี่นะครับถูกสี่นะครับงวดที่แล้วครับเพื่อนไปดูคลิปคลิปที่แล้วได้นะครับถูกนะครับ นี่งวดต่อไปนะครับหลักสิบหมุนครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งหมุนครั้งที่สามนะครับเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเหมือนเดิมครับได้สองสี่ ก็รอผลนะครับ ว่างวดต่อไปจะมีสองสี่เปล่านะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูครับ อันนี้ก็ถูกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดงวดผิดงวดงวดต่อไปเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าจะผิดหรือถูกนะครับ ก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพื่อนๆก็กด subscribe หรือกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาสูตรใหม่ๆมา อัดคลิปให้เพื่อน ชมอีกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับกดติดตามด้วยนะครับ